By all means.
ขอระวัง
Not yet.
โอ้โห
I'll sort this. Bit of work to do.
โอ้ยสัตว์มีหวาดชัวร์เดินมาขนาดนี้
เดี๋ยวแก้ให้
เหี้ยเดิน
ลม
Here we go.
ดิ่งมาแบบ สัตว์เกินอะ
One step at a time.
แน่นอน
ไม่น่าเลยเหี้ย
I'll sort this out. I'll sort this.
ไลท์หลุดเลยแม่งเอ้ย
Yes.
โอ้ยมาอีกแล้วว่ะช่วยด้วย
Oi, one step at a time.
หาตังค์อยู่ที่
Now, there's some brew for you.
แล้ว
These faces need mashing.
รู้มาก
เนี่ยซ่ามันโคตรซ่าเลย
You don't say.
มีดูดเลือดแล้วซ่าไอ้เหี้ย
Not yet. It is not time yet. You get it? Have some of that.
เฮ้ย
Time for a good scrap. By all means. Indeed. That way.
โอ้มันเห่าอ่ะ พี่เยี่ยเลยเดียวเลยเหรอ
I am not ready. Indeed.
โอ้
โอเค
สกิลดูดหน้า
ว่าจะเอา
โลนโลนโลนบอตตี้บอตตี้
It's not time yet.
วาร์ปซ้อนหน่อย
Oi, not yet. One step at a time.
แตก
You wear it well, mate.
อืม
Oi!
โอปอตรงนี้กดแชปแนลไปแชปแนลไปตรงนี้อ๋อระวังมาแล้วเนี่ย ตาย ตายแล้วโอปอ
เออ
เพิ่มสกิลให้กูดาวอ่ะ
Oi, calm down. I just took a quick trip to the bog.
เฮ้ยตายห้าฆ่าสาม
หมดแล้วหมดแล้ว
ชูเลศชูรังเฮ้ย
โอปอไม่ต้องแสดงตัวเลยก็ได้ skill หนึ่งกับ ulti อย่างเดียว เดินเข้ามาตีไม่ได้ งั้นโดนล่าแน่ โทรเมื่อกี้แม่งมีดูดเลือดเนี่ย
ผมไปช่วยกลางนะ
ได้
มาอีกแล้ว
โอ้โหโคตรแรง เออ ตีหวานโอปอตีหวานให้หน่อย
ตรงนี้แม่งก็ไม่มีคนยืนเลยจ้ะ เยี่ยม เฮ้ยอย่าเพิ่งเผยตัวตนไปนะเว้ยเดี๋ยวแม่งวาร์ปลงหานี่ก็บายเลยนะ
เผยตัวตนที่แท้จริง
เยนี่คนทางยาวไกล
ตัวอะไรวะสีม่วง พักหน้า
ไวเปอร์กับ ไวเปอร์กับไอ้เชี่ยเนี่ย
ระวังระวังระวังกลับดีกว่า เราเป็นรองอยู่อย่าเพิ่งบอก
โอ้แซนเวล17
ฮะ แซน มีแซนด้วยเหรอ
ช่วยด้วย
ช่วยปอเร็ว โอ้ยแม่งเอาล่างชัวร์ ไปดีกว่า
ตีแล้ว
มันเอาล่างมันเอาล่าง ปล่อยแตกก่อน
เบียร์ยาจกแม่
ผมช่วยล่างเนาะ
อืม ระวังนะ ล่างเนี่ย ระวังระวังกลับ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 เฮียฟักหน้ากวนตีน โอปออันติสักตัว โอปอ ulti ได้ยัง
ไหว
ulti ลิส ulti ลิส ulti ลิส
โหลดอยู่เย็นๆเลย
อย่าเดินเข้าไปอย่างนั้นเดี๋ยวตาย ตายวาลิสอ่ะ
ลิสไม่ตาย
มันมี Nether Ward อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
แม่งแบบคันเล็กมองไม่เห็นเลย
กู skill ทีกูว่า
แม่งปักหวานกันโคตรเซียนโคตรบอก
กู skill ทีกูว่าโดน damage ที
ซับโดนอ่ะ ตาย
โอเคผม จะเริ่มถึกแล้วเริ่มถึกแล้ว
โอ้สกอร์โคตรเท่เลย ค่า5ตาย5 assist 5 5 5 5
มีคนแบบชอบขำขำขัน
ฮ่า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 
อารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดี
This should make my life easier.
ลิสมันมีฮิลมีนี่นะ
ออกวินวอล์กหรือขึ้นคอสายฟ้าดีวะพี่
วินวอล์กก่อนดีกว่าไหม งั้นพวก มันล้วงเอาโอปอเข้าถึงตัวโอปอตายได้ง่ายๆเลย มันก็จะเอาไอ้นี่ก็เดือดเดือดเถื่อนจังวะเดือดจังวะด้วย
เดือดดานอะ
ฮะเดือดอะไรเดือดอะไรเหรอฮะ เดือดเอาตีกัน ข้างบนน่ะที่ฟาร์มอ่ะโอปอ warp สิเดินทำไมโอ้โห
วาร์ปเพิ่งวาร์ปลงมา วาร์ปลงมาแล้วก็เดินลงมา
เป็นไอ้แก่เดินต้วมเตี้ยม
โอ้ลาดกีบไม่ทันเลย
อยาก เฮ้ยเห็นอะไรไหมเนี่ยมันไล่ดิสหวานแล้ว
ป่วยกูปักแม่งมันก็ดิสอยู่นั่น
มันไม่ให้เราฟาร์มไง เห็นอะไรไหมน่าจะเข้าเปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวลองเดินไปดูไม่เข้า
กลัวมันจะเข้าปอสิ
ไม่เข้าล็อก อยู่ต้องข้างบน
ยืนเดินเข้าป่า
พี่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเอาเนี่ย
ถอนแล้ว
โชล่า ดูแม่งปักขี้อะไรอีก
ระวังนะไลออนระวัง ระวัง
ขยัน
เอ้ยมันมาแล้ว
สัตว์
โอ้ยแรงเรเดียนเรเดียน
แรงแรงแรง ตัวปลอมอะระวัง โอ้ย
ขอบคุณครับพี่เอ็มถอยได้เลย
ดิฟในก็ได้ดิฟในก็ได้
เชี่ยเลยดิแม่งแรงสัตว์
อ๋อกิมสันโอเค
ออกเกม
แล้วแม่ง carry ทั้ง3ตัว
เผลอๆ late game แม่ง late กว่าด้วย
พอไปปักให้หน่อย
carry มัน3ตัว
ปากหวาน
ไม่พี่
ไปไหม
โดน Nether Ward เลยแม่งแบบ ปุ้งปังปุ้งปังมันเลือกตัวท้ายใช่ไหม
ระหว่างเขาพังเลย
ไอ้ปักหน้าเลือกตัวท้ายใช่ปะ เนี่ยเหมือนโดน counter pick ไอ้สัส
อืม โหดร้ายจริง
เฮ้ยปักหน้าไม่ตัวสุดท้ายดิ
ตัวท้าย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่มาก
ตัวท้าย โดน Nether Ward แม่งปุ้งปังปุ้งปังเลยแต่เขาเจ็บ
แม่งเรียนหมดแล้ว เยี่ยปักหน้าเล่นดี สติ ไม่มี
ระวังระวัง
มาคุย
ข้างบนใครอยู่ข้างบนเหรอ
โอ้ยโลชาน มีตังเก็บซื้อบายอยากจะซื้อของก่อน
เออพี่ยังไม่ได้ซื้อบาย
เยอะมา
โอ้แล้วมันตีอะ เออ ขออีกนิดนึงนิดนึงจะได้กิมสันละน่าจะโคตรถึกแล้วแต่ เหมือนมีแววจะตายตรงนี้
มีแววจะตายอ่ะ
เออ
ที่เป็นแววที่ไม่ดีเท่าไหร่
อี
ได้ไง แววที่ผมคิดไว้ ว่าอย่าดูดหน้ากูสิลิส เอากูไม่ตายหรอก
เออผมตาย
<laughs> มีคนแตกมีคนแตก
ulti โท ulti โอปอ ulti โท
วันติดไปแล้ว
อ้าวเดินกลับเฉยเลยสัส
อ๋อมันมีจิตมันมีจิตมาเลยนี่
มันจะเห่า
มาดิ มึงมากูเปล่า เอ้ยขอโทษ โอปอยิงแชปแนลเฮียโอ้ยโดนดูดหน้า ulti ulti
อันติดไปแล้ว
ulti ที่นึงได้แล้วโอปอ เออ นั่นแหละเออ
มีอีกไวเปอร์
นี่ ulti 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 <laughs> ยิงแม่งไปก่อน ยิงแม่งไปก่อนทีพีเข้าดิ ฮิมเมอร์เก็บเอาเฮียดิหมันหน้าหมันหน้าเอาเฮียนี่หมันหน้าแม่ง โอปอไม่มีมันอ่ะโอปอไม่มีมันอ่ะ โอปอตีนี่ตีนี่ตีนี่ไปเรื่อยๆตีนี่ไปกด skill 3กด E ยิง ทั้งทีมเนี่ยวะ
เออ
ไอ้สัตว์
ยอดยอดนิ้วกูนี่พันกันแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่รู้
บอกแล้วไอ้เหี้ย
แทงไม่รู้จะแทง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะ
ยากยากยาก
ได้นี่ละ กิมสันละ
เอาดันป้อมล่างกันได้
น่าจะได้นะน่าจะไหวนะเพราะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะพอเออทันหรือเปล่าวะ
นี่ระวังเนเธอร์วันอยู่ในนี้เนเธอร์วัน โอปอแชปแนลเข้าในนี้ให้หน่อยดิ โอปออยู่ไหนวะ เอ้ยกลับเลยเดี๋ยวระวังโอ้โหมาบีเอ้ยข้างล่างอ่ะกลับเลย กลับเลย ตายเนอะ กลับบิงเอาเพื่อนบิงเอาเพื่อนดิพวกไอเพ โอ้ กูต้องเดินไปช่วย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  เดินไปช่วย ไปไปไป ก็เอาแม่งได้ไหมเนี่ย พีเอไปพีเอไป ไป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  กูตายสัตว์อย่างนี้ไอ้สัตว์ มีสิพีเอ เฮกเฮกเฮก เอาดิขี้ดิขี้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  ขี้ โอปอซูม skill แชมเนลแชมเนล skill หนึ่ง skill หนึ่ง
โอ้ยเฮียมันเว้ย <laughs> เสียงมวยอ่ะ
นิ้วแม่ง ตาย
โอปอเดี๋ยวเก็บ shrapnel แบบให้มันครบ3 stack อะ
ครับครับครับ
แล้วไม่แล้วยิงเป็นแบบทางเดินอะ
เออไล่เลี่ยกันใช่ไหมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
คมไหมครับ
นั่นแหละมันจะได้วิ่งไม่ออก นี่โอปอจะออกอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยพี่
ออกไอ้นั่นเลยไอ ออกมายามาออกมายามาก่อนก็ได้
ไอ้นั่นซัมเมอร์ไลท์ ออกเลยนะ
มายา
มายาอะไรวะพี่
<laughs> มายา
มายาอะไรอ่ะ
เนี่ย คายาเนี่ยคายะ
คายะ
เออ
มายา มาเชีย
ออกคายะไปเลย ซูมได้แรงๆแล้วบิวเป็นในแชงออฟคายะไปเลย ยืนซูมอย่างเดียวอ่ะ
แชงอันนี้ดาบควายสีม่วงอ่ะพี่
เอ้ยไม่ใช่ยาชาเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ย
ราชา
เออ
คายะ
เออออกคายะมาก่อน จะได้เอาอันติแรงๆพอดูทรงแล้วยืนตีสู้สเปกกับโทรไม่ได้แน่นอน
ยาก
หวังซูมบ่อยๆกับแชปเนลอ่ะ อ๋อได้กิมสันแล้ว
โอ้โหมันทำลาย double damage เลย
เออ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละพี่
มันตีทิ้ง
ก็ต้อง
เมื่อกี้จะมาเก็บหน่อยเหรอ
เก็บไม่
คุม
โดนงั้นตีทิ้ง
ตีทิ้งได้ปุ๊บโดนฆ่าก็
โชว์กลางอะ
อะไรให้มันฟาร์มไป เราทำได้แต่ดิฟ
ไปเอาเกาะไปใส่ไหมพี่
เดี๋ยวเอา
ส่งไปละ
มันมาล่างแล้ว
ส่งไปละ PA ตอนนี้ก็ โอ้มีมังกี้คิงบาร์กระจอกผม
เออได้มีมังกี้คิงอ่ะพีก็โอเคแล้ว ถือว่าเล่นได้เป็นอยู่
เฮ้ยคุณต้องบอกว่าซับดีดิครับ
เฮ้ยถือว่าเล่นโอเคอยู่พี่
ยังไม่พูดอีก
ซับแตกไปกี่ตัวซับแตกไปกี่ตัวแล้ว
เออซับดีซับดี
เออซับค่าทั้งห้าเลยนะเว้ย
เออ
ตายสามไปด้วยซับ
ผมบิ้วโคตรเกาะเดียววะ มึงตีกูนักใช่ไหมสัตว์มึงเอาเบดเมลไปแดกหน้า
เอ้ย
เอ้ยข้างล่างเยอะผมไม่มีวาร์ปนะ
ไปครับ
ยื้อไว้ยื้อไว้
สองตัว
แต่โอปอถ้าเห็นอ่ะซูมไปเลยแต่อย่าเดินไปซูมให้เขาฆ่านะเว้ย
ก็ซูมรู้มันก็เห็นว่าเรามี
จะซูมไกลอะไรขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออซูมไกล
ไม่อยากซูมไว้ตอนโถมจริงๆจังๆ
ไปกลางเยอะป่ะ จะออกกลางนะ
ตอน PA ดีกว่า PA แม่ง แจก PA
ซ้อนพีเอซ้อนพีเอ
ตอนก็ตอน PA
แล้วพีเอ็มจะเอาเหรอน่ะ
เฮีย PA แม่งยังเปรี้ยวเลย
ใจเย็นดิ
ยังเปรี้ยวอ่ะปามีแล้วก็เดิน
มันว้าป่ะตรงกลางมันว้าป่ะมีใครว้าป่ะ
มันเดินมันเดินเฉย
โอเค
เดินอยู่ วับหนึ่งวับหนึ่งสเปกเตอร์วับแล้ว
วาร์ปมาไหมโอ้โห
เวกเตอร์มันวาร์ปอุ้ย
เราไป <laughs>
แมว
เงี้ย
แม่งวับมาให้กูกดไปกดอะไร
เออ
สเปกเตอร์มี perk มานานนะ ต้องระวังกันด้วย โอปอ เดฟใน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 
นี่นะมันจะเดินไป กองทาราน้องกองเก่ง
เจอลิสดูดหน้าแม่ง
หรือว่าคองเกิดเปล่าวะ
ฮะ
คองเกิดเปล่าวะ
บ้าน่ะจะเกิดเร็วแล้วขนาดนั้น
เอ๊ะใช้ไอซันสไตล์ไปเช็คดิ
เออว่ะมี skill นี่หว่านะเอ้ย
ยังไม่เกินเลย ถ้าออกคาราฟ้าได้ซันสไตล์ออแมปนะรู้ป่ะ
ใช่ใช่
เดฟในเลยเดฟข้างบนก็ใน เราไม่ออกไป ออกไปได้เหรอวะ คือทำไงก็ได้ให้ PA แม่งฆ่าตัวอื่นไปก่อนนะ คือแบบพวกโทรกับสเปกทรีอะไรพวกเนี้ย
มันไล่ตีป้อมหมดเลย
เออ โอ้ ระวังระวังระวังไลออนระวัง ไลออนระวังระวัง
สับกูเป็นลูกเลย
ระวังระวังระวัง เออเนี่ยโอปอเออนั่นแหละ
ประมาทประมาท
ประมาทเมื่อกี้ผมดึงตัวข้างหลังอยู่ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม เดี๋ยวก่อน
แลกสองก็คุ้มอยู่นะ
สเปกเตอร์เดี๋ยวก่อน
เข้าลึกไปเมื่อกี้
ผมเราได้ carry แลก sup คุ้ม
คุ้มแล้ว อะไรแลกซ้ำ
มาแล้วไอ้สัตว์ item กูกดทุกช่องเลยเนี่ยเกือบทุกช่องเลย มามามา ไอ้เหี้ยเนี่ย
หิว
มาดิไอ้สัตว์ โอ้โหแรงไอ้สัตว์
พอดานป้อมล่างเลยนะ
เออ ระวังตาย
โดนสเปกเตอร์ก็กรีดแตกกันนะ
มันเมื่อกี้มันเพิ่ง ulti หรือเปล่ามาสียังเมื่อกี้ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ
เตอร์
น่าจะอันติป่ะเห็นมันมีแยกล่างอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ผมแก้บนแล้วกัน
มันมีแมนต้ามีแมนต้า
อืม
โอปอระวังตาย
กลับดีกว่ามั้ง
กลับเลยกลับกลับกลับ
ที่จะดูแล้วอนาคตไม่น่าดี
สเปกทรีตัวเดียวก็ฆ่าโอปอได้
อุ้ย
โอ้ยเห็นว่าออกมาเต็มเลยนะ
ประเด็น
ปักบอดใส่หน้าแม่งด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วต้องดิฟแล้วสวนอย่างเงี้ย
ดิบปะ
เออ
เงี้ย เงี้ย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 
สุดยอดนั่นมันลีด
จริงวะ
โอลาโควะ เพิ่มเลือดเหรอมานาวจะพอเหรอวะ
เพราะว่าพี่หนูจะ MVP ก็ MVP เพราะหวานนี่แหละ
ปักอันก็เจอปักนั่นก็เจอ
เหี้ยแม่งปักแบบ ทุกอาณาจักรจริงๆอะ
ปักนี่ก็เจอปักนู่นก็เจอ
ปักทุกอาณาจักร
ระวังระวังพีเอระวังเพื่อนพีเอ
ตัวแม่งบุกตลอด
เออดีแล้วดีแล้วให้มันพลาด โทรดีแล้วที่มันออกไอ้ Berserk อ่ะ
ผมออกมาซื้อแบบ
สายเก่าแก่ ออกได้
ถ้าไม่ได้ลุยนะเสียดาย อุ้ยตกใจ
นั่งเดินไปไล่ใคร
คือเกมนี้ไปไล่ตัวข้างหลังไม่ได้เลยวะ คือแบบโดนหยุดโดนแบบโอ้ แค่รับ damage ทุกอย่างไม่ตายก็ดีแล้วเนี่ย
อุ้ย
ข้างล่างจะลงไปเอากันนะวะ
ถ้ามันมี BKB ก็เอาได้
ไซเตะ
เตอร์นี่
ตีกูมามาตีกู
แค่ตัวปลอม
เออเตอร์ปอมันซัดไปครึ่งหลอด
มา
แค่ตัวปลอมก็จะลอง
หนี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  เพรอดใช่ไหมอ้าวไอ้เหี้ยไม่รอดแล้วเลย
รอดบ้าเลยพี่อยู่ใกล้เพื่อน
ตอนแรกมัน BKB แล้วมัน warp ไม่ใช่เหรอ
ไม่ว้าพอเห็นเดินดอกแต๊กดอกแต๊กดอกแต๊ก
warp อยู่
เอาถอย
มันมี buyback วะเนี่ย
มีอยู่แล้วมั้ง
มี
โอเค
ไม่น่าไปตายเลยไม่คุ้ม
ใช่พอตายพวกไม่เห่าเลยทีเนี้ย
หายละ
แง่แหละก็แครี่ตายอ่ะ
สเปคขึ้นมาวันนี้ เอาแม่งดิ เอานี่เอานี่โอปอ
ไวเปอร์สองหลังเลย
เรียกมึง เออ ตาย แชปแนวเยอะๆโอปอ skill เลย สัตว์มึงมา มึงมาดิ มึงมา มึงมา มึงกูก็จะฆ่าไอ้สัตว์ มึงเป็นใครฮะ ช่วยด้วย เอาดิ มึงมาดิ โทรมึงจะเอากูปะล่ะ อ้าว เฮ้ย หนีดิวะ ยิงไหมโอปอ อ้า โอปอแชปเนี่ยไม่มีดูดเลือดดิเอ้ย
โอ้เหี้ย
เอาไม่ได้
อยากจะเอาอยู่หรอกแต่ไม่อยากจะบ้าดีเดือดเลย
มานาโอปอไม่พอ หยิบแมงโก้เข้าไป
เออสวนมะม่วง
เออ เวทแบนทิ้งไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วหน้ากากนรกเนี่ย
อ้าวเชี่ยกูก็นึกว่าวอร์ดหมดกูซื้อรัวเลย
เฮ้ย โอปอแม่งมีตังค์ตั้ง4,000ว่ะ
ได้ตังค์มาได้
ออก ยาฉาบได้ละ
ออกค่ะ ออกติดคายะกับไอ้
เออ
ยาชากับคายะนั่นนะ
เออ เอาไปเลย นั่นแหละ มีตังค์ออกแน่เลยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ
มีตังค์1,000
ออก ไอ ค้อนสายฟ้า
ไปออก
สวย
สวยครับ
เอาค้อนสายฟ้าไปเลย โอ้ย
จริงๆมันเป็นตัวที่เล่นสนุกนะอินวอเกอร์ กดมั่วอยู่
นิ้วจะพันกันนะเล่นเล่นลิงโว ไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย โอ้โห เรียบร้อยคือ
บาดเจ็บ
จริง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 
โทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวมี
ชิวๆ
จะไปเอาคืนไง
เอ๊ะจะไปเอาคืนเลยว่ะโคตรโหด
เอาคืนเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงจะไปเอาไอ้ที่มันยึดไป
ยังเดือด
พยายามจะเอาป้อมล่างตั้งนานแล้วนั่นน่ะ เอาไม่ได้ที่
หน้าตัวปลอมยึดได้ปะวะ
ได้มั้ง ไม่ได้
ตายกับบ้า
ผมว่าแครี่เยอะอะ ผมออกใจดีกว่าวะไม่ใจมันอยู่ไม่ได้ว่ะ
มีไอ้คนไม่มีใจ
เออออกใจอะ
โอ้คุณไม่มีใจอ่ะ อ้าวรู้นี่ว่า
By all means.
เอ้ยเนี่ยอันนี้หลบมา
อะไรอะ เฮ้ยไม่ได้มันไม่ได้หลงมาคุณน่ะหลงแล้ว
ผมมันหลงไปเลยหนึ่งวิ
โอ้ไปละ กูไปละกูไปด้วยกูไปด้วยเลย คุณ
เขาไม่ได้หลง
คุณอะไปหลง
มันเอาติลงมาเนี่ยเหรอ
ฮะ
ไม่นะเมื่อกี้ไม่เห็นอันตีนะ
เออ
อันติมา
แซมเลยนะ
สเปกเตอร์อันติมา
เออเห็นไหม
โหมันห่วงป้อมล่างเลยขนาดนั้นวะ ปล่อยแตกก็ได้กูมีเงินหน่อย
จุดยุทธศาสตร์ กี่วิวะ7 วิอี
เฮ้ยเหลือน้อยแล้ว
โอ้ยขาดตังค์อีกนึงโว้ย
50 วิว่ะไม่อยากซื้อเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งซื้อก็ได้
ซื้อแบบเป็นแค่ซ้ำใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อหรอก น่าจะยื้อได้
ไม่มีประโยชน์
เออเอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อน ระวังระวังนะโอปออันติ โอ้กูหันหน้าไปทางไหนอยู่เดี๋ยวกูโดนดูดหน้าใช่ไหม เออ แชปแนล แชปแนลเปิด vision แชป เฮ้ยผมไลฟ์อยู่นะ
นะ
พี่เอ็มมัน